เป้าหมายแรกอาจจะมาดูกันในมุมของคุณเมงบ้างนะคะว่าภาพโดยรวมของตลาดหุ้นไทยหลังจากที่เรายุบสภาไปเมื่อวานนี้จะมีมุมมองยังไงพูดคุยกันกับคุณสุโชติ ถิรวรรณรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ เคจีไอ ประเทศไทยคุณเม้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มิ้ง
ครับสวัสดีครับ
ยังไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
สักครู่นะครับ ขออภัยลืมเปิดวิดีโอโอเคครับ
ค่ะ มาแล้ว
ไม่ได้สิวันนี้ต้องดู
ครับ
แววตาและสีหน้านิดนึง
ต้องดูว่าตาของทุกคนว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เมื่อคืน
ครับ
ใครนอนดึกกันบ้างน่าจะทุกคนเมื่อคืนนี้ เล่นซะ5 ทุ่มเลยกับการประกาศของ รักษาการนายกเรียกอย่างนี้ได้แหละเนาะรักษาการนายกของเราในตอนนี้ก็คือคุณอนุทินที่มีการตัดสินใจยุบสภาไปเมื่อคืนพี่มิ้งเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนพอรับฟังข่าวแล้วรู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมหรือว่าไม่เฉย
ครับก็จริงๆเซอร์ไพรส์แบบไม่ได้มาก
ๆอืม
นะครับเพราะว่าตามแผนเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็เตรียมแผนที่จะยุบสภาอยู่แล้วในช่วงของธันวานะครับคงจะไม่ได้ลากยาวถึงมกรานะครับซึ่งตรงนี้การยุบสภาจังหวะอย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้ว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับก็จะสังเกตนะฮะวันนี้หุ้นไม่ได้ขึ้นแบบ outperform ตลาดหุ้นโลกเนี่ยเช้าวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชีย rebound กัน นะครับไทยผมเชื่อว่าตอนนี้เป็นการ rebound ตามภูมิภาคเอเชีย นะครับไม่ได้บวกจากในเรื่องของความคาดหวัง election rally มากนัก
อือฮึ
นะถามว่าทำไมนะฮะเพราะเป็นการยุบสภาในช่วงที่ฐานเสียง ค่อนข้างกระจัดกระจาย
อืม
นะครับถ้ายุบสภาในช่วงที่คะแนนเสียงดีเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นบวกกับหุ้นนะเพราะว่านักลงทุนก็จะมองว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะเสถียรภาพรัฐบาลจะค่อนข้างปึกนะครับแต่ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าเหตุการณ์น้ำท่วมคะแนนเสียงก็เสียเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาคะแนนเสียงก็น่าจะเสียไปบ้างนะครับสำหรับรัฐบาลปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้คะแนนเสียงเนี่ยมีโอกาสที่จะกระจัดกระจายอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็การเลือกตั้งเนี่ยอาจจะช่วง
อืม
จัดฟอร์มทีมรัฐบาลเนี่ยอาจจะมีความปั่นป่วนผันผวนกันนิดนึงนะครับเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าคะแนนเสียงมันไม่ได้ขาด
อือฮึ
นะครับก็จะเป็นภาพนั้นเพราะฉะนั้นผมมองว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยไม่ได้เป็นลบเท่าไหร่นะแต่ว่าไม่ได้บวกมาก
อือฮึ
นะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันนะฮะเรานึกภาพไม่ออกเลยรัฐบาลหน้าจะเป็นใคร
นึกไม่ออกจริงๆค่ะ
อืม
<laughs> นะ
ปกติยังพอแบบ
เรานึก
จริง
เดาๆเคราๆได้บ้างนะอันนี้นึกไม่ออกจริง
ไม่ออกเลย ครับถ้าเลือกตอนนี้เรายังไม่รู้เลยเราจะเลือกใครเอาจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็มันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ก็คือวันนี้ตลาดหุ้นไทย
ใช่
rebound หลังจากที่เป็นแท่งแดงใหญ่ๆเมื่อวานนี้ด้วย volume ที่ค่อนข้างเบาบาง
ค่ะคุณมิ้ง
นะวันนี้พอตลาดหุ้นเอเชียเขา rebound แล้วก็ rebound ตามนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นพิเศษนะครับแล้วก็ตอนนี้ไฮไลท์ที่คงจะต้องติดตามต่อเนี่ยก็คือการประชุมกนง.สัปดาห์หน้า
อืม อืม
นะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่าตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวมาแล้วว่าโครงการต่างๆที่รัฐบาลเคยเปรยเอาไว้เนี่ยอาจจะต้องพักเบรกเกือบทั้งหมด
อืมมันจะเป็นแรงส่งที่ทำให้กนง.สัปดาห์หน้า
นะครับ อาจจะต้องขยับตัว
ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นจะสูงขึ้นใช่ไหม
นะครับเพราะถามว่าทำไมนะฮะเศรษฐกิจไทยตอนนี้ก็ไม่ดีอยู่แล้วที่เราทราบไตรมาสที่3 GDP ก็ไม่ดีไตรมาสที่4ก็น่าจะแย่ต่อนะเสร็จแล้วเนี่ยนโยบายการคลังหยุดละเบรกละนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายการเงินถ้าไม่ทำหน้าที่ก็แย่แล้วนะครับก็ต้องทำหน้าที่ละนะครับในช่วง 2-3 เดือนตรงนี้นะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าน่าจะลดดอกเบี้ยในช่วงที่นโยบายการคลังเนี่ย เรียกว่าไม่ออกแล้วไม่มีอะไรออกมาแล้วนะครับก็เป็นรักษาการทั่วไปธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นกลับมาที่ตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะครับผมขออนุญาต
อือฮึ
share screen นิดนึงนะครับ
ค่ะ
กลับมาที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการ sideway ค่อนไปทาง sideway down ซะละนะสำหรับตอนนี้นะครับก็มาดูกรอบตอนนี้นะฮะกรอบเดิมเนี่ยผ่านไปแล้วนะครับที่เคยเป็นการ sideway up แล้วมันหลุดลงมานะครับตอนนี้กรอบใหม่เนี่ยกลายเป็นมีโอกาสความเสี่ยงสูงที่จะ sideway down ซะมากกว่านะครับกรอบใหม่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ที่ผมขีดกรอบสีแดงนะฮะ ขึ้นไปแตะแล้วก็ลงสไลด์ลงมาตลอดไม่สามารถผ่านกรอบด้านบนตรงนี้ได้นะครับที่เป็น downtrend line channel นะครับตอนนี้กรอบด้านบนตรงนี้อยู่ที่1275นะแล้วกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยก็กองรวมตัวกันอยู่นี้หมดเลยนะฮะ1275นะแนวรับนะครับหลังจากที่หลุดเส้น200วันตรงนี้1260นะครับรับถัดไปจิตวิทยา1250แล้วก็เป็นจุดโลที่ย้ำมาทุกครั้งนะถ้าหลุด1250เนี่ยนะ short against port ได้เลยนะครับน่าจะไหลลงไปแถวๆบริเวณ1230ถึง1220ข้างล่างได้
อืม
นะครับแต่ว่าถ้ายืนได้1250จะเป็นลักษณะการเลี้ยง sideway เพื่อรอข่าวบวกนะครับก็คือการลดดอกเบี้ยสัปดาห์หน้าอาจจะทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยกลับมาคึกคักกันบ้างนะครับแล้วก็ขึ้นไป test แถวๆบริเวณสัก1275ยังพอมีโอกาสอยู่นะครับโดยต้านแรกเนี่ยต้องเจอก่อนก็คือจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ตรงนี้1267 1268นะครับแล้วก็ถัดไปก็คือ1275นะครับ
อือฮึ
ภาพก็จะเป็นลักษณะค่อนไปทางสไลด์ละนะครับเพราะว่ามาตรการกระตุ้นมันเงียบไปหมดละตอนนี้นะครับตอนนี้ก็รอการเงินอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ โอ้โหพี่มิ้งแปลว่าถ้ากนงแบบ worst case เลยนะไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยงานงอกเลยใช่ไหมพี่
มันจะไม่ใช่งานงอกกับตลาดหุ้นอย่างเดียวฮะมันจะงานงอกกับทุกคนเลย เพราะเศรษฐกิจมันก็ดูแผ่วแบบไม่ไหวแล้ว
อืม
นะครับตอนนี้ก็จ่ายดอกอย่างเดียวไม่ได้จ่ายต้นกันแล้วนะฮะผมเชื่อว่าหลายคนเป็นภาพนี้กันเยอะละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ลดดอกเบี้ยไม่กระตุ้นไม่ปล่อยสภาพคล่องกันออกมาเนี่ยน่าจะมีปัญหาไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นละนะครับมันจะไปถึงตลาดจริงละนะฮะตลาดเศรษฐกิจจริงละนะครับ
อืม อืม อืม
คุณมิ้งถ้าภาพรวมมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอาจจะต้องชะลอไปทั้งหมด
ครับ
เรื่องของเศรษฐกิจโดยรวมก็ยังไม่ดีภาพของการเมืองก็ไม่ชัดบรรยากาศโดยรวมมันไม่เหมือน มันไม่ใกล้เคียงกับทุกครั้ง
มันไม่เหมือนทุกครั้ง
Election Rally จะมีโอกาสเกิดไหม
ผมว่าจะเกิดช่วงปลายๆก่อนเลือกตั้งนะ
อืม
เพราะตอนนั้นเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าฐานเสียงใครเนี่ยมันจะเริ่มมีโพล
ค่ะ
อืม
นะแล้วเราเริ่มจะมองเห็นภาพของรัฐบาลใหม่คร่าวๆนะว่าใครจับมือกับใคร
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่แบบขมุกขมัวเนี่ยช่วงธันวามกราเนี่ยคงจะเป็นภาพนี้คือขมุกขมัวไปนะครับแล้วก็อาจจะ เป็นรายตัวรายกลุ่มหรือขึ้นขึ้นลงลงตามตลาดหุ้นโลก เนี่ยครับเราจะเกิด election rally จริงๆเนี่ยตามไทม์ไลน์ก็คือช่วงปลายกุมภาถูกไหมฮะช่วงเลือกตั้งถ้าเลือกตั้งจริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงประมาณสักกุมภาเราจะเริ่มเห็นผลโพลต่างๆเริ่มใกล้ความจริงเราจะมองภาพรัฐบาลใหม่เนี่ยคร่าวๆขึ้นมาได้ละ
อือหือ
นะเพราะฉะนั้น election rally จะเกิดอีกทีนู่นเลยผมว่ากุมภา
อือหือ
นะครับซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับช่วงปันผลอีกนะช่วงนั้นก็เตรียมประกาศปันผลกันอีกนะเพราะฉะนั้นก็มกราคงขมุกขมัวฮะคงจะไปดีกุมภานะครับที่ผมประเมินนะครับ
อืม
อีกแรลลี่หนึ่ง Santa Rally ล่ะคะมันพอมีโอกาสไหม
เอาถ้ามองอย่างนี้คือข้ามหมดเลยนะข้ามอิเล็กข้ามซานต้าข้าม
ใช่มันเหมือน
January Effect ไปเจอ
ใช่
ครับ
กันอีกทีกุมภาเลย
ครับผมมองว่ามีโอกาสสูงยกเว้นว่า แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยเรามีมาตรการออกมาช่วยอุ้มคือมาตรการที่สานต่อนะฮะพวกแก้หนี้ต่างๆเนี่ย
อืม
เพราะตอนนี้น่าจะโยนไปที่มือของแบงก์ชาติละ
อืมอืม
ค่ะ
นะครับมาตรการแก้หนี้ยังรออยู่นะครับ
อืมดูแล้วมัน selective buy แอบยากอ่ะพี่มิงมีแนะนำบ้างไหมคะ
ครับตอนนี้เนี่ยไปโฟกัสอย่างเดียวเลยนะฮะตอนนี้หุ้นไทยเนี่ยถูกทั้งกระดานต้องยอมรับนะถูกทั้งกระดาน
อืม
นะบางตัวถูกเป็นวิกฤต 2008 เลยไม่ใช่โควิดหนักกว่าโควิดอีกนะครับหลายๆตัวตอนนี้ปันผลเกิน
เออ
5% นะครับผมขอให้โฟกัส selective พวกหุ้นที่ความเสี่ยงต่ำแล้วก็ปันผลเกิน 5% นะความเสี่ยงต่ำปันผลเกิน 5% นะครับแล้วถ้าเกิดว่าลดดอกเบี้ยเนี่ยผมอยากให้สลับจากแบงก์มา
แบงก์นะสิพี่
non-bank ดีกว่า
อือหือ
นะเพราะเดี๋ยวลดดอกเบี้ยเนี่ยผมว่าแบงก์จะเริ่มตื้อๆแล้วจะไปเล่นอีกทีช่วงกุมภา
อือหือ
นะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเอาแบบ เอาให้มันตรงกับธีมนะว่าเราฟันธงว่าลดดอกเบี้ยเนี่ยผมขอเป็นตัว KTC
ค่ะ
นะของ KTC นะครับถามว่าทำไมไม่เอาพวกสวัสด์
KTC
MTC ตอนนี้เราก็เห็นแล้วเศรษฐกิจมันซึมมันชะลอนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจฐานรากไม่ค่อยดีผมขอมาที่บัตรเครดิตดีกว่าบัตรเครดิตเนี่ยมันยังเรียกว่าเป็นมนุษย์เงินเดือน
อือหือ
มีสลิป เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงเขายังต่ำกว่าแล้วก็ได้ผลบวกเรื่องของดอกเบี้ยลง
อือหือ
นะผมขอเป็นตัว KTC ดีกว่านะปันผลตอนนี้ก็ 5% ต่อปี นะก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่า
ค่ะ
safe แล้วก็ราคาหุ้นก็ยังไม่ได้ไปไหนขณะที่ MACD เขายกตัวขึ้นแล้ว
อือหือ
นะ MACD เนี่ยยกขึ้นแล้วราคาหุ้นยังไม่ขึ้นนะลักษณะนี้เนี่ยถ้ามีขอแรงกระตุ้นนิดนึงก็คือลดดอกเบี้ยเนี่ยมันพร้อมจะขึ้น
โอเค
อืม
นะครับก็ดูตรงนี้นะครับถ้าพ้นลง 28.5 ได้ผมว่าเบรกละ นะเบรกปุ๊บก็ขึ้นไปสู่จุดเดิมที่เขา sideway ก่อนจะลงนะฮะก็อาจจะมองแถวๆบริเวณสัก30กว่าๆ30 31 ได้ นะครับสำหรับตัว KTC อันนี้ก็ผมมองว่าน่าสนใจนะครับ
มี target price ไหมพี่ตัว KTC
Target Price เนี่ยเอาขอใน Bloomberg เขาจะอยู่ประมาณสัก 34.8 ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะเพราะทางของทาง
อือหือ
เคจีไอ เราทำ conservative มากๆนะฮะเราทำ29 เรียกว่าต่ำสุดใน Bloomberg เลย หรือเกือบต่ำสุดนะครับ
อืม
29 นะฮะแต่ Bloomberg เขาทำกัน 34 นะเพราะฉะนั้นผมมองว่ายังมี
ค่ะ
upside อีก
อืม
นะครับ
โอเค
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนในช่วงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งอาจจะขอเผื่อไว้หน่อยคือตัว
งั้น
OR นะฮะถามว่าทำไมนะฮะถ้าใครไปดูค่าการตลาดน้ำมันนะฮะพฤศจิฟื้นจากตุลา
OR
นะธันวาตอนนี้พีคสุดในรอบปี เฉลี่ยวันที่1ถึง11ธันวานะฮะพีคที่สุดในรอบปีสำหรับค่าการตลาดน้ำมันแต่ราคาหุ้นก็ยังไม่ขยับ
อืม
อืม
นะฮะผมมองว่าใกล้ๆ preview งบเนี่ยเหมือนทุกครั้งนะฮะ OR เนี่ยก่อน preview งบเดี๋ยวก็เล่นนะครับเพราะผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็น double bottom ลงมา
อือหือ
นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเส้น200วันแบบ SMA ตรง
ค่ะ
12.8 นะครับเพราะฉะนั้นถ้า double bottom แล้วเขาไม่หลุด low ตรงนี้ 12.9 เนี่ยมีโอกาสเกิด technical rebound rebound ไปไหนนะ rebound มาตรงนี้ก่อนเรายังไม่มองไกลนะฮะเรามองแบบ conservative หน่อย นะ OR นะครับเรามองตรงนี้นะครับคือการเกิด technical rebound ขึ้นไปชน200วันตรงนี้ก่อนตรง 13.4 13.5นะขอ
ค่ะ
13.3 ก่อนนะตรงจุดกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ 13.5 นะครับแล้วก็ถัดไปเป้าหมายตรงนี้ที่เป็นเส้น trend line นะครับแต่แถวบริเวณสัก
อืม
13.7 น่าจะมีการเกิด technical rebound ขึ้นไปชนตรงนี้ก่อนทีหนึ่ง นะฮะแต่เผื่อนะฮะถ้าหลุด 12.7 12.8 stop loss
อือหือ
นะครับแสดง
อืม
ค่ะ
ว่า มีอะไรที่เราไม่รู้ นะครับ
โอเค
อืมค่ะอันนี้เป็นสอง
แต่ตอนนี้น้ำมันถูกแล้วก็ค่าการตลาดขึ้นมันควรจะดีนะฮะ
<laughs> เป็นสองตัวเลือกทางเลือกในช่วงนี้แล้วกันถามคุณมิ้งอีกตัวหนึ่งไม่ถามไม่ได้เลยก็คือเดลต้า
ครับ
อืม
ตัวเดลต้าเนี่ยเคยเปรยไปแล้วนะฮะว่า
อืม
ถ้าดอกเบี้ยมันไม่เป็นตามหวังเนี่ยเอาดอกเบี้ยโลกก็ด้วยนะฮะไม่ใช่แค่ดอกเบี้ยไทยเนี่ย นะสารหล่อเลี้ยงฟองสบู่มันจะไม่พอ
อืม
เนี่ยฮะที่ผ่านมาหุ้น tech หุ้น AI โลกมันได้น้ำหล่อเลี้ยงฟองสบู่ด้วยดอกเบี้ยต่ำต่ำต่ำแล้วกำลังจะลงคาดหวังว่าจะลงนะคาดหวังว่าจะลงแล้วตอนนี้พอความคาดหวังจากเฟดมันลดลงแล้วว่าเอ๊ะปีหน้าอาจจะเหลือแค่ครั้งเดียว แล้วอย่างนี้แม่มันทำให้หุ้น tech หุ้นฟองหุ้น AI ทั้งหลายเนี่ยการตีฟองเนี่ยมันเบาลง นะการตีฟองสบู่มันเบาลงนะครับเพราะฉะนั้นก็มองว่าเดลต้าก็เข้าข่ายอยู่หนึ่งในนั้นแหละนะครับที่เจอผลกระทบจากในเรื่องของฟองสบู่ที่มันน้ำหล่อเลี้ยงฟองสบู่มันลดลงนะก็คือดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะลงได้ไม่กี่ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับตัวเดลต้าเองเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยเขาน่าจะเป็นลักษณะของการ sideway down นะครับหลังจากที่หลุด low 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 ลงมาเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นนะหลุด low ที่1หลุด low ที่2นะแล้วก็ถ้าหลุด low ที่ตรงนี้อีกนะฮะก็น่าจะซึมลงมาหากรอบ downtrend line ตรงนี้ได้ในกรอบแคบๆนะสัก175นะก็มีโอกาสนะมีโอกาสนะครับแล้วก็ถ้าจะ rebound ได้ก็แนวต้านเต็มไปหมดเลยนะฮะ
อืม
191.5 ถัดไปก็เจอตรงนี้อีก199นะครับก็จะมีอยู่ในกรอบนี้แล้วล่ะสำหรับตัวเดลต้านะครับเพราะฉะนั้นก็ มองว่าเป็นลักษณะที่ ชะลอการเก็งกำไรสักนิดหนึ่งนะครับยกเว้นว่าลงมาลึกๆนะครับเพราะว่าธีม
ค่ะ
AI ผมว่ายังเล่นได้ต่อเพียงแต่ว่าตอนนี้ ตีฟองสบู่ไม่ออกแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะคุณมิ้งแต่ไตรมาสนี้ไม่ต้องกังวลเรื่อง cap weight ใช่ไหม
เรื่อง cap weight ผมว่ามันเป็นอะไรที่ย้อนแย้งแล้วมันจะกลายเป็นบวกกับเดลต้าเอาซะงั้นนะฮะอย่างที่ผมเคยบอกไปเรื่อง cap weight เนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้ Active Fund เนี่ยจำเป็นต้องมาเล่นเดลต้าเพื่อเอาชนะตลาด
อื
นะมันกลายเป็นอย่างนั้นไปนะครับแต่ตอนนี้สิ่งที่กังวลมากกว่า
ม
cap weight เนี่ยคือกลัวจะโดนติด cash balance ด้วยนะฮะ
เออ จะนับใหม่หรือว่านับยังไงดีคือ
อีกแล้วเหรอ
ใช่อันเนี้ยคือสิ่งที่นักลงทุน
สองครั้งก่อน
ไม่มั่นใจอยู่ตอนนี้ว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะติด cash หรือเปล่าถ้าเล่นขึ้นมานะมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยแรงเก็งกำไรมันลดลง
อืม
คือถ้าเขาติดรอบนี้จะมีนัยยะต่อครึ่งปีหน้า
นะนอกเหนือจากการตาม โตไป
ครึ่งปีหลังของปีหน้า
ครับ ครับเพราะว่าถ้าติด cash บ่อยๆมันก็มีโอกาสนะในเรื่องของพวกดัชนีนะครับ
อืม
อืม
อ่ะก็นี่ขอสั้นๆนิดนึงว่าอยากดูกลุ่ม Data เนี่ยเพราะเห็น BOI ก็ออกมาค่อนข้างจะดีทำไมมันไม่ค่อยไปไหนเลยคะพี่
กลุ่มไหนนะครับโทษที
อ่า Data Center ค่ะ
เป็นอะไรนิคม
Data Center เอาพวกตัวไหน
ใช่ใช่
เอา
นิคม
เอานิคมนิคม
นิคมอ่ะนิคม
อ่ะนิคมใช่ไหม
นิคม
นิคมอันนี้ผมว่าโจทย์ง่ายๆเลยฮะ ยุบสภาใครจะกล้าลงทุนตอนนี้
อืม
นะนักลงทุนต่างชาติเขาก็ชะลอกันหมดนะครับเพื่อรอว่าเอ๊ะรัฐบาลใหม่มามาตรการสนับสนุนจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
อืมเข้าใจแล้ว
ใครที่ลงแผนไปแล้วเขาก็คงลงต่อแหละนะครับแต่ใครที่ยังชักแผนออกมาได้เนี่ยเขาก็ชักแผนกันหมด
อืม
นะฮะก็ไม่รู้รัฐบาลใหม่จะเดินหน้าต่อไหมแต่วันนี้เนี่ยที่ rebound ขึ้นมาอย่างตัว WHA เนี่ยผมว่า rebound ด้วยข่าวที่ Thailand Fast Pass นะครับ BOI เขาบอกว่าปล่อยล็อตแรกแล้ว16โครงการนะอันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวบวกเข้ามาเติมก่อนแต่ในภาพรวมจริงๆเนี่ยถ้าเราลองนึกภาพนะฮะถ้าเราเป็นนักลงทุนต่างชาติเนี่ย
อืม
เอ๊ะรัฐบาลเปลี่ยน จะเหมือนเดิมหรือเปล่า
อืม
นะฮะมันเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะชะลอแล้วนะสำหรับเม็ดเงินที่เข้าไตรมาสที่4คงไม่มีปัญหานะฮะแต่เม็ดเงินที่จะเข้าช่วงมกราคมกุมภาเนี่ยผมเชื่อว่าชะงัก
อือหือ
นะฮะเพราะนั้นก็กลุ่มนิคมก็อาจจะตื้อๆถึงเดือนกุมภามีนาอย่างที่บอกนะครับ
อ่าโอเคค่ะเห็นภาพ
อืมอ่ะได้เห็นภาพรวมแล้วก็รวมไปถึงกลยุทธ์ด้วยวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ